เอาล่ะสวัสดีครับผมพบกับ Fanta Talk อีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปนานแม่งโคตรนาน ก็คือเป็นปีๆได้เลยประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ทำ YouTube ตอนนั้นก็กำลังหัวโปก เด็กกำลังเห่อฮามอย <laughs> ก็คือ อ่าก็ทำคลิปไร้สาระบ้าๆบอๆไปนะครับ ตอนนั้นก็อย่าถือสานะ ตอนนั้นอายุยังน้อย แต่อยากทำ YouTube มันก็อาจจะมีการอ่าไม่พัฒนาหรือแบบตลกเฮฮาอะไรกันไป แต่พอโตขึ้นมาก็ยังเหมือนเดิม <laughs> เออ ประมาณนั้นก็อย่าไปถือสานะครับ ในเรื่องอ่าของใช้เครื่องอัดอะไรอย่างนี้เราก็เปลี่ยนใหม่กันหมดละ ตอนนี้ผมก็โตมีการมีงานอะไรทำกันหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยากทำ YouTube อีกรอบหนึ่งอยากทำให้ YouTube เปิดสร้างรายได้ให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นทำไปไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะทำไปเพื่อฮาๆเล่นๆเฉยๆแต่ตอนนี้อยากจะจริงจังกับมันบ้าง ก็นะครับใครที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกด ติดตามนะครับ กดถูกใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายาม ลงคลิปเรื่อยๆนะ ก็อยากดูแนวไหนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีลิงก์เฟซหรือลิงก์ TikTok ให้ไปติดตามผลงานกัน นะครับ วันนี้ก็ยังมาแนวเดิมจัดอันดับ ห้า อนิเมะนะครับ จีนพระเอกสุดแกร่งที่ผมดูแล้วค่อนข้าง โอเค สวย คือเรื่องเรื่องคือภาพสวยนะครับนางเอกก็สวยพระเอกก็หล่อ <laughs> เอออยากให้ไปดูกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งหัดดูอนิเมะจีนหรือใครที่ ยังไม่ได้ลองไปดูอนิเมะจีนนะครับ อยากให้ไปดูกัน เพราะว่า เฮ้ยมันสนุกจริงๆนะ ถ้าเปิดใจดูบางคนมาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอ่าไม่มีญี่ปุ่นเรื่องอะไรดูอย่างเงี้ย ก็ลองมาหาดูของจีนกันบ้างนะครับเขาก็ทำดีนะทำออกมาดีนะครับ ถ้าเราเปิดใจดูสักหน่อย ลายเส้นมันอาจจะไม่เหมือนแนวญี่ปุ่น แต่ก็มันก็เป็นแนวเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะครับ อืม โอเค ในห้าอันดับนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับผม ไป โอเค มาต่อกันที่อันดับแรกของเรากันเลยนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่าจอมยุทธภูตถังซานนะครับ เป็นแนวกำลังภายในจอมยุทธ ต่างโลกกับชาติมาเกิด comedy รักโรแมนติกนะครับผม <laughs> อยู่ในเรื่องนี้หมดแล้ว ใครที่ยังไม่เคยดูนี่ถือว่าพลาดมาก แต่ส่วนใหญ่มันจะเคยดูกันหมดแล้วแหละ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของ พระเอกนะครับที่ค่อนข้างจะเก่งมีความสามารถมาจากโลกเก่านะครับ อืมนางเอกก็ค่อนข้าง รักกันง่ายนะครับ เรื่องนี้รักกันง่าย ไม่มีแบบมาจีบจงจีบกันเล่นเนื้อเล่นตัวและเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะครับ เรื่องนี้เน้นแอคชั่นซะส่วนใหญ่ โรแมนติกก็ส่วนใหญ่ <laughs> มีให้จิ้นกันนะครับ เป็นแนวพระเอกเก็บเวล ไปเรื่อยๆ เนื้อเรื่องยาวๆ พระเอกไม่กาก พระเอกไม่โง่ เรื่องนี้พระเอกฉลาดเก่ง อืม ใครที่ชอบแนวพระเอกเก่งๆ แนะนำเป็นเรื่องนี้ อืม มีการเข้าโรงเรียน มีก่อตั้งสำนักนะครับ มีสู้กับพวกตัวร้ายต่างๆ นานา ตั้งแต่ยันเด็กยันโตยันแต่งงานนะครับ เรื่องนี้มีครบมาก และตอนนี้เนื้อเรื่องก็ยาวมากและยังไม่จบเลย ใครที่สนใจนะครับ แนวนี้ยังไม่ได้ดูต้องไปดูนะครับ กับเรื่องจอมยุทธภูตถังซาน โอเค ไปที่อันดับต่อไปกันดี โอเค มากันที่อันดับต่อไปนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า <coughs> สัปยุทธทะลุฟ้า นะครับ เรื่องนี้ เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีกำลังภายใน โรแมนติก นิดนึง <laughs> พระเอกเมียสอง ก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับที่ เป็นเด็กอัจฉริยะแต่กำเนิดเลย แต่อยู่ดีๆ พลังก็หายไป จน คนในตระกูลด่ามันว่าไอ้สวะบ้าง ไอ้กากบ้าง ไอ้กระจอกอะไรประมาณนี้นะครับ ต่างๆนานานะครับ แต่พอพระเอกรู้ความจริงว่าพลังของพระเอกหายไปไหน พระเอกก็เริ่มฝึกฝนนะครับ แล้วก็ได้แล้วก็ได้อาจารย์มาคนหนึ่งนะครับ อาจารย์คนนี้แหละ ตัวตัวแปรของเรื่องเลยทำให้พระเอกแข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่งและก็เก่ง แล้วก็ จากนั้นก็จะไปสู้กับพวกผู้ฝึกฝนต่างๆ นานาระดับขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ พระเอกมันก็จะเป็นพวกแนวแบบเก็บเวล นะ เก็บเวลพัฒนาไปเรื่อยๆ ย้ายไปแบบอาณาจักรนู้นอาณาจักรนี้เจอกับผู้คนมากมาย อืม ตัวละครนะครับ พูดถึงเรื่องตัวละครค่อนข้าง ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้นะ ถือว่างามเลยนะ ถือว่างาม ถือว่าเท่กันทุกตัวละครเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แนะนำเรื่องนี้ควรจะไปดูมีทั้งหมดห้าภาคนะครับ ถ้ามันไม่สนุกจริงไม่มีห้าภาคหรอกจริงไหม อืม ต้องไปดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู โอเค มากับอันดับต่อไปนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าโลกอันสมบูรณ์แบบ อืม โลกอันสมบูรณ์แบบ ใช่ ไม่น่าผิด <laughs> ก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มีกระดูกวิญญาณระดับสูงสุดนะครับ หรือก็คือไอเทม ชิ้นแรนะครับ แต่เรื่องมันเกิดคือโดนขโมยไปนะครับ ครอบครัวแตกแยกสลายขาด จึงทำให้พระเอกกลายเป็นเด็กกำพร้า แล้วพอโตมาต้องตามล่าหาความจริงว่าพ่อแม่ไปไหน ปู่ไปไหน และใครเป็นคนทำ เรื่องนี้ไม่ใช่แนวสืบสวนสอบสวนนะครับ แต่เป็นแนวแอคชั่น แฟนตาซี กำลังภายใน แล้วก็เรื่องนี้ที่สำคัญนางเอกเยอะมาก คือเรื่องที่เอามาหลายๆเรื่องเนี่ยแทบจะฮาเลมแล้ว <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ เกือบๆฮาเลมนะ มีหลายตัวละครให้จิ้นนะครับ พระเอกเก่งมาก อืม จะมีระดับ ขั้นของการฝึกฝนนะครับ มีพวกระดับสูงก็จะมีสูงขึ้นไปอีก พระเอกก็ต้องสู้ สู้ไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเทพ อืม ก็ลองไปหาดูนะครับ เรื่องนี้จะ ตอบโจทย์คุณหรือเปล่า แต่ผมว่าตอบแน่นอน เพราะผมก็ยังชอบจนดูมาถึงตอนล่าสุดแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูถือว่าพลาด ก็ไปหารับชมกันได้นะครับ สำหรับเรื่อง โลกอันสมบูรณ์แบบ โอเค มากับเรื่องต่อไปนะครับ มีชื่อเรื่องว่า ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับ ที่กำพร้าพ่อ ไม่รู้ว่าพ่อไปไหนนะครับ อยู่กับแม่สองคน แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังก็คือ แม่เป็นคนที่แบบ คนใหญ่คนโตมาก ส่วนพ่อก็เป็นแบบคนใหญ่คนโตมากนะครับผม จับพลัดจับผลูยังไงไม่รู้ พระเอกอยู่ตัวคนเดียว <laughs> น่าสงสาร เออ แต่ก็รู้แหละว่าพ่อคือใครแม่คือใครนะครับ จากนั้นก็เป็นเรื่องราวของพระเอกที่จะต้องไป ฝึกฝนอยู่ที่ โรงเรียนนะครับ โรงเรียน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประลองอะไรกันเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องพระเอกพระนางนะครับ comedy ดีนะ รักกันตั้งแต่ ต้นเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กน้อยอ่ะ เออ ก็อยากให้ไปดูมาก เรื่องนี้ค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็ ภาพสวย ผม ผมว่าภาพค่อนข้างสวยเลยแหละสำหรับเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่มาใหม่ด้วย แล้วก็ยังไม่จบนะครับ แต่ตอนนี้มีถึงภาคสองละ อยากให้ไปดูเองมากกว่าเล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้จดสคริปต์อะไรไว้ด้วยนะ แต่ผมดูแล้วมันสนุกก็เลยอยากมา แชร์กันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูนะครับสำหรับเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชัน Enjoy ครับผม Yeah เออ โอเค มากับเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเก้าบทเพลงพลิกสวรรค์ เรื่องนี้จะเป็นแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ ลึกลับปริศนา ชิงดีชิงเด่น แอคชั่น แฟนตาซี <laughs> ก็นะครับ เรื่องนี้ถ้าดูตอนแรกๆอาจจะไม่ค่อยสนุกนะครับ อยากให้เปิดใจดูหน่อย เพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะคุยกันซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีเน้นอ่าบู๊หรือแอคชั่นสักเท่าไหร่เหมือนเรื่องอื่นๆนะครับ แต่เรื่องนี้รับประกันได้เลยครับว่าพระเอกฉลาดเก่ง จริงๆพระเอกไม่ใช่สายต่อสู้นะ เรื่องนี้เป็นสายแนวความคิดนะครับ ฉลาดรอบรู้มีพรรคพวกหรือมีลูกน้องที่ฝีมือฉกาจฉกรรจ์นะครับ อยู่รอบตัว มีสาวงามมากมายนะครับ ก็อยากให้ไปติดตามดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรยังไง แต่ผมดูมาจน ไม่มีจะดูละ ก็บอกได้เลยว่าสนุกนะครับ ตัวละคร หญิงอย่างงาม ชอบอนิเมะจีนก็ตรงนี้แหละที่ตัวละครหญิงงาม อืม ตัวละครผู้ชายก็ดูดีอ่ะ เออ ดูดีอ่ะสำหรับแนว สาม ดี หรืออนิเมะจีนอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาชอบทำเป็นแนวอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ เออ ก็ดูได้อย่างจุใจนะครับ ยี่สิบสาม นาที เนื้อเรื่องก็โอเคนะ ผมว่าโอเคเลยแหละ ถ้า ถ้าตั้งใจดูหน่อย <laughs> แต่ถ้าไม่ตั้งใจดูก็ ก็งั่งไปนะครับ พระเอกถามว่าเรื่องนี้เก่งไหมอืม เน้นความคิดเน้นฉลาดนะครับ แต่พระเอกมีพลังแฝงนะ พลังแฝงในที่นี้คือไม่เล่าแล้วกัน ไปอยากให้ทุกคนไปติดตามดูกันเองนะครับ กับเรื่องเก้าบทเพลงพลิกสวรรค์นะครับ โอเค โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับอนิเมะสำหรับหลายคนก็คงจะดูกันแล้ว แต่คลิปนี้ผมทำมาเพื่อสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็อยากหาดูเรื่องที่ไหนที่มันสนุกสนุกมันๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องขอแนะนำนะครับ แต่อ่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่คนดูเนาะว่าจะสนุกหรือเปล่า ส่วนผมชอบประมาณนี้ ผมก็จะแนะนำประมาณนี้ แล้วก็ที่อ่าจัดอันดับเนี่ยมันไม่ได้มีอันไหนดีกว่ากันนะครับ ก็คือดีเหมือนกันทุกอัน แต่ว่าอืม <laughs> มันต้องมีห้าเรื่องก็เลยจัดมาห้าอันดับนะครับ แต่ถามว่าดีทุกเรื่องนะครับ ไม่มีอันไหนดีกว่ากันหรอก มันขึ้นอยู่ที่คนชอบด้วยแหละ แล้วก็นะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ไม่ได้จดสคริปต์ไว้นะครับ ไม่ได้จดสคริปต์ไว้ อันไหนที่พูดตะกุกตะกักก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่าถือสา <laughs> เออ <laughs> อย่าถือสานะครับ ดูดูแล้วก็จำไม่ได้จำแบบจำหมดหรอกนะครับผมก็พูดผ่านๆดูเท่าที่รู้ดูเท่าที่ฟังอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม เออ ชอบแบบไหนอยากได้แนวไหนก็มาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกแน่นอนมีเรื่องไหนดีๆเดี๋ยวจะเอามาบอกต่อมีเรื่องไหนสนุกๆจะมาเล่าให้ฟังแน่นอน วันนี้เอ้ยเดี๋ยวสิ เอ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ Fanta Talk ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดี ครับผม
有时候我会问自己到底有多好，是否能成为你的那一点骄傲？那些。